คำเตือน คลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กๆไม่ควรรับชมเพราะอาจมีเนื้อหาที่รุนแรง โอเค
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับเรากับเกมจัดไปไวกิ้งนะ ก็วันนี้อยู่ในเกมไวกิ้งนะครับผมกับช่องจัดไปไวกิ้งเออต้องพูดอย่างนี้นะถึงจะถูกต้อง วันนี้ก็จะมาเล่นทุนประมาณหกร้อยนะ ผมว่าจะมาซื้อ free spin ที่สองร้อยห้าสิบพอ หรือว่าถ้าเรามีสิทธิ์นะครับคือถ้าเกิดเราหมุนธรรมดาไปเนี่ยเราได้สักเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยผมก็ซื้อสองร้อยห้าสิบหนึ่งครั้งนะแล้วก็ห้าร้อยหนึ่งครั้งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับกดไปปัดเศษออกสักนิดนึงนะ ขาดพ่อมดช่องสองท่านผู้ชม อ่ะเหลืออีกยี่สิบครับโอเคมาอยู่ มาสิบเจ็ดนะท่านผู้ชม เก้าช่องสามไม่มา ตอนนี้เศษมาสามสิบครับเราต้องปัดให้เหลือหกร้อยพอนะ โอเคมาครับ แต่มาเบาครับแค่สี่ลุ้นเก้าโอ้โหไม่มาว่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้สักเอ่อทุนไปสักเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ส่วนเกมพวกนี้ต้องตั้งเป้าไว้นะครับผม ว่าวันนี้จะเล่นเท่าไหร่วันนี้จะเล่นเท่าไหร่ถ้าหมดก็คือหมด ไม่ควรจะไปตามต่ออะไรประมาณนี้นะ แต่ท่านตั้งเป้าไว้พันหนึ่งพันห้าอย่างนี้เป็นต้นนะก็พอครับทั้งหมดพันหนึ่งหรือพันห้านะอุ้ย scatter ไม่มาว่ะไอ้ free spin นะ ไอ้แต่ scatter อีกแล้ว อุ้ยลืมดูนะลดไปเยอะแล้ว มาแปด เมื่อกี้ลืมดูนะท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับนะ เราไปจัดที่สองร้อยห้าสิบกันก่อนนะ โอเคครับไม่พูดร่ำทำเพลง ดูหน้าดิขอหน้าสวยๆนะ โอ้โหดูมาครับ อ่ะขอหกรอบ แต่ลงช่องแดงก็พอครับ หยุดโอเคครับ ตัวคูณคูณสองนะขอแค่นั้นพอ อย่าลงนะไอ้หนู อย่านะ ไอ้ยะเรียบร้อยครับ หมดไปแล้วสองร้อยห้าสิบโอ้โห หมดทันตาเห็นนะ มันนาใหญ่เกินนะผมว่า มาครับเดี๋ยวปัดเศษอีกสักรอบสองรอบนะ ไปแล้วสองร้อยห้าสิบค่า อ่ะเดี๋ยวอีกสักพักเราเราไปซื้อต่อนะท่านผู้ชม เหนื่อยใจครับเหนื่อยใจมาเบาเกินก้าวมาช่องแรกโอ้โหไม่มาว่ะ ก้าวสั่นมาเยอะนะขาดแต่ช่องแรกเท่านั้นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเหลือสักสามร้อยแล้วเราก็ไปซื้อกันนะครับ โอเคครับไปะ ลองไปจัดอีกสักรอบหนึ่ง เพื่อจะได้คืนนะมา สองร้อยห้าสิบครับ อุมาใหญ่อีกแล้วว่ะ อ่ะก็ลองดูครับ ขออย่างเดียวอะ โอเคครับ มารวมเลย ไม่ต้องเอา <laughs> แค่นี้พอนะคูณสองพอนะ วัดดวงกันในนู่นเลยดีกว่านะ ดีกว่าไม่ได้ท่านผู้ชม โอ้ขอไปครับ มาต่อครับ เออเก็บคูณไปเรื่อยๆครับ scatter มา scatter มา โอ้โหไม่คูณต่อวะ น่าจะคูณต่อนะท่านผู้ชม โอ้รออะไรอะ เหลืออะไรอีกอะ โอ้โหสิบช่องสามไม่มา ขออะไรก็ได้นะเบาๆไปก่อนตอนนี้ สองรอบสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมเอ้ยมาอยู่สิบสองร้อยครับ ได้ซื้ออีกรอบแล้วได้ซื้ออีกรอบแล้วเอมาช่องสามเฮ้ยไม่มา ไม่มาท่านผู้ชม มาครับได้ซื้ออีกรอบนะ ขออีกสักสามร้อยมาสามร้อยมา มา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  ต้องเรียกมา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 เกมสุดท้ายครับท่านผู้ชม ขออีกสองร้อยสองร้อยมา โอ้โหเบาเกิน ไวกิ้งมาช่องแรก โอ้โหไม่มาว่ะ เบาครับสามร้อยเองนะเดี๋ยวเราไปซื้อกันอีกรอบครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราไปหมุนธรรมดาก่อนนะ เรามาหกร้อยขาดไปสามร้อยนะตอนนี้ โอเคครับลองหมุนกันไปก่อนนะธรรมดากันไปก่อนนะ เผื่อได้สักห้าร้อยเข้ามาอะไรประมาณนี้นะ อันนี้อุ้ย ไวกิ้งมาสี่สิบกว่าเองอ้วนอุ้ยอ้วนไม่มา อ้วนอ้วนอ้วนสามมาอ้วนช่องสาม อ้วนมาอีกอ้วนมาอ้วนมาเอ้ยอ้วนมาครับ อ้วนมามีสิทธิ์ได้ซื้อห้าร้อยนะท่านผู้ชมคิวมาต่ออุ้ยคิวมาเยอะ ไวกิ้ง โอ้โหไม่มาอีกไอ้ combo ตัวดีอยู่โอ้โหดูไวกิ้งมา อู้ยิงมาโอ้โหครับ อู้ไม่ต่อเท่าไหร่ เท่าไหร่ สามร้อยแปดสามร้อยสามสิบแปดครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อห้าร้อยกันเลยนะ ตรงนี้ทุนมาเท่าทุนนะครับท่านผู้ชมกลับมาเท่าทุนนะเดี๋ยวเราไปซื้อห้าร้อย แต่มันขาดอีกห้าสิบว่ะ ขาดที่อีกหกสิบนะเดี๋ยวขอลองหมุนอีกสักรอบนะท่านผู้ชม เผื่อจะได้ของดีๆเข้ามานะเผื่อจะได้ซื้อเจ็ดร้อยไปเลยนะ หรือว่าจะได้ฟรีสปินวะ โอ้โหอีกสักรอบครับ มาต้อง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 มา โอเคครับไม่น่าจะได้นะ อ่ะไปเลยครับ ห้าร้อยนะรอบนี้ ซื้อสามครั้งแล้ว มาครับซื้อห้าร้อยกันไปเลยห้าร้อยห้าร้อย โอ้โหดูจ่อมาก เอาไงเอาตัวคูณนะ อย่านะ อย่านะ อย่า หยุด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 เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชม ไม่น่า ไม่น่าเลย อ่ะ เดี๋ยวลองหมุนธรรมดาครับ เผื่อได้สองร้อยห้าสิบไปหมุนต่อนะ โอ้โห ขาดช่องแรกว่ะสิบ ขอหน่อย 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 พอมดมาช่องสอง ไม่มาว่ะ อุ้ย สองร้อยห้าสิบพอมา ขอที่สองร้อยห้าสิบ พอใจเลยนะ สองร้อยห้าสิบเนี่ย แต่มันจะได้ไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ย ไม่มาเลย ไม่แตะเลยอะ โอเคครับ เจมาอยู่ แต่มาเบาอะ ไม่พอที่เราจะไปซื้อได้นะ ลุ้นอีก ลุ้นอีก ลุ้นอีกมา อือหือ มาเค โอ้โห เก้าช่องแรกไม่มาว่ะ ไปต่อครับ ไปต่อกันอีกสักพักนะ โอ้โห เจ เจกับพ่อมด หรือว่าผู้หญิงก็ได้นะท่านผู้ชม โอ้ย หมดไปแล้วนะ หมดไปแล้วห้าร้อย หมดไปแล้วห้าร้อย ซื้อสองครั้ง ว่าวสองครั้ง อะไรอีกเนี่ย จะมีอะไรให้มาอีกเนี่ย เดี๋ยวซื้อ ถ้าได้ซื้ออีกรอบเนี่ย ผมจะ ไม่ไปต่อนะ ผมก็จะไปกดเลยนะ รวมอย่างเดียว อุ้ย มีสิทธิ์ได้ซื้อนะ มีสิทธิ์ได้ซื้ออยู่นะ มีสิทธิ์อยู่นะท่านผู้ชม มาอีกไหม โอ้โห มาเบาว่ะ ขอหน่อย ขอซื้ออีกสักรอบพอใจเลย อุ้ย scatter มา scatter มา free spin มา อืม ไม่มาว่ะ มาจ่อสองละ โอ้โห ขาดช่องแรกครับ ไอ้ขาดช่องสองนะ คิว สำหรับคิวนะท่านผู้ชม โอ้โห เก้ามาครับ สิบสองเองนะ เก้ามาเนี่ย โอ้โห พ่อมดช่องสองไม่มา โอ้โห ยิงมาลูก โอ้โห ไม่มาว่ะ ได้สิบอยู่ ลุ้นยิงอีกรอบ มาครับ ยิงมาอยู่ พ่อมดมา พ่อมดมาอีก โอ้โห ทีนี้ยิงมายาวเลย มาครับ ลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อ จะได้ซื้ออีกรอบไหมเนี่ย จะได้ซื้ออีกรอบไหม โอเคครับ เจมาอยู่ สี่สิบครับ เคต่อครับ อ้วนสองวะ ไม่มาท่านผู้ชม น่าเสียดายครับ โอ้โห ไม่มาเลย เดี๋ยวลุ้นกันอีกสักพักนะครับ เงียบเลยนะท่านผู้ชมเงียบเลย โอ้โห scatter โอ้โห มาสาม อ๋อ อ๋อลุ้นต่ออีกโอ้ยใจจีบาย มาทะลุก็ มาโอ้ยมามามา ลุ้นท่านผู้ชมลุ้น มาไหม เอ้ยยังลุ้นต่ออีกโอ้โห มาไหม เรียบร้อยครับจบไม่มาโอ้โหลุ้นตั้งนาน อือหือนึกว่าจะได้ซื้อแบบว่าจะได้ฟรีเกมมานะ โอ้โหเมื่อกี้ลุ้นลุ้นลุ้นมากเลย โอ้โหช่องแรก โอ้ย ขาดช่องแรกเท่านั้นนะท่านผู้ชม โอ้โห scatter มาสอง แต่ห่างไกลกันมากนะ โอ้โหเงียบครับไปต่อครับ ขวาน เอมาเอเอเอ ไวกิ้ง ห้าสิบ โอ้โหเอไม่ต่อว่ะ ขาดช่องนี้นะไม่งั้นก็ได้ซื้อฟรีสปินเลยอะ โอ้โหพอมดมาแถวนั้นตั้งเลยนะท่านผู้ชม ต่อกันอีกสักพักครับเอาให้หมดนะร้อยหนึ่งเนี่ย โอเคครับพ่อมดมา มาแค่ห้าว่ะ เบาเกินเบาเกิน นะเดี๋ยวเราลองหมุนออโต้สิบรอบดูนะครับ มาครับลุ้นกัน รอบแรกไม่มาครับว้าว รอบสองมาไหม รอบสองก็ว้าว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  สามล่ะ สามมาเบาๆครับ โอ้ดูเคมาเยอะนะ แต่หนึ่งสองไม่มาครับสำหรับเค เอ้ยมาอยู่มาอยู่รอบนี้ อุ้ยบวกเบาครับ เอาเจมาครับ สิบมา ไม่มาท่านผู้ชม โอเคครับบวกไปเบาๆไม่น่าจะได้ซื้อแล้วนะ ผมว่านะเดี๋ยวอีกสักพักเราก็ยุติการเล่นกันนะครับผม มาไหม โอ้โห เบาเกินครับเบาเกิน แล้วได้สิบต่อนะได้สิบต่อ พอหมดมาเอ้ยได้เจอยู่ได้เจอยู่ พอหมดมา พอมดมาจริงๆครับโอ้โหขอได้ดังใจ อะไรต่ออ่ะเอ้ยไวกิ้งมา ห้าร้อย โอเคครับได้ซื้อ ได้ซื้ออีกรอบแล้ว จัดไปครับ เอาต้องซื้อไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเฮ้ยมีสิทธิ์ได้ซื้อเจ็ดร้อยไหม เฮ้ยมีสิทธิ์นะ วนช่องแรก ไวกิ้งช่องสอง เอ้ยมาครับ มาอีก เอ้ยอีกอีกอีกไอ้ลูกพ่อ ผมขอยุตินะ มาครับบวกเท่าไหร่ น่าจะประมาณห้าร้อยกว่านะหรือว่าหกร้อยก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม ดูกันครับกดเลยนะ ห้าร้อยสามสิบเก้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอยุติ โอ้โหไม่มาครับ งั้นผมก็ขอยุติการเล่นเพียงเท่านี้นะครับผมยังดีที่เราได้ทุนคืนนะแสดงว่าเราเนี่ย ช่วงนี้ไม่เข้าไม่มาแน่นอนนะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ